ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับนก Wichulada's Garden อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะนกมีแคคตัสหรือกระบองเพชรที่น่าสนใจมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ นี่นะคะคือแคคตัส แมมหนามดอกพิกุลหรือว่าแมมมิลลาเลีย แมมมิลลาเลียลาลิสนะคะ ที่มาของชื่อเรียกไทยๆ เราเรียกมาจากลักษณะของดอกนะคะ นี่กำลังมีดอกพอดีเลย เดี๋ยวดูชัดๆนะคะ เป็นที่มาของดอกคือถ้าเพื่อนๆเคยเห็นดอกของเขาเนี่ย จะพบว่าดอก แคคตัสนี้จะคล้ายกับดอกพิกุลนะคะ ดูกันชัดๆเลยนะคะ ว่าคล้ายไหม คล้ายนะ นกว่าคล้ายนะคะ สีออกครีมๆขาวๆนะคะ แล้วก็คล้ายกันมากๆนะคะ เลยเป็นที่มาของชื่อดอกพิกุลหรือว่าแมมดอกพิกุลนะคะ บางคนเรียก แมมหนามพิกุล ซึ่งจุดเด่นของเขา อีกอย่างหนึ่งคือ หนามยาวๆที่เด่นๆนะคะ เป็นที่มาของชื่อของเขาอีกอย่างเหมือนกันนะคะ อีกอย่างที่เรียกว่าแมมหนามพิกุลเหมือนกันนะคะ ก็ แมมดอกพิกุลก็เพี้ยนมาเป็นแมมหนามพิกุลอะไรประมาณนี้นะคะ จะเรียกชื่อไหนก็ได้นะคะ ขอให้มีพิกุลปนแค่นั้นเองนะคะ แมมหนามพิกุลหรือแมมหนามดอกพิกุล มีถิ่นกำเนิดแถบประเทศเวเนซุเอลาหรือว่า ทวีปอเมริกาใต้นั่นเองนะคะ เป็นแมมที่โตช้าค่ะ บางต้นอาจจะแตกกอได้ ลำต้นสีเขียวเข้มนะ เนี่ยดูกันชัดๆนะคะ ลำต้นสีเขียวเข้ม ทรงกลมหรือทรงกระบอก ลำต้นเป็นปุ่มๆค่ะ คล้ายกับหนามทุเรียน ตรงปลายมีหนามแข็งแล้วก็มีปุยขาว ปุยขนสีขาวๆ นี่ปุยขนสีขาวๆนะคะ ส่วนหนามจะออกสีขาวน้ำตาลแข็ง ต้องระวังด้วยนะ นี่นะคะ ทิ่มมือเจ็บนะ การออกดอกของเขาจะออกดอกเล็กๆ น่ารัก สีขาวๆนี่ อย่างที่ให้ดูไปตอนแรกนะ เล็กน่ารักสีขาวๆ ครีมๆ อมเหลือง คล้ายกับดอกของต้นพิกุลเลยเป็นที่มาของชื่อ ที่นกเล่าไปแล้วเนาะ ดอกเล็กๆ ดอกเล็กมากจนบางครั้งเราจะสังเกตไม่เห็น นี่ เล็กกว่าตุ่มต้นอีกนะคะ คือเห็นอีกทีก็ติดฝักแล้ว เหมือนอันนี้ นี่ติดฝักแล้ว เป็นแคคตัสที่ติดฝักง่ายอีกสายพันธุ์หนึ่ง นะคะ แมมหนามพิกุลราคาไม่แพง เข้าถึงได้ง่ายด้วย ขยายพันธุ์ได้ทั้งเพาะเมล็ดแล้วก็ชำหน่อนะ แต่อันนี้ยังไม่มีหน่อนะคะ อันนี้ยังกระถางเล็กอายุน้อยอยู่ ก็วิธีการดูแล การดูแลเนี่ย แดดพลางแสงนะคะ 60-70% แดดควรจะเป็นแดดช่วงเช้า 4-6 ชั่วโมงนะ แดดบ่ายไม่ดีกับต้นนะคะ อาจจะทำให้ลำต้นไหม้ได้นะ ดินที่ปลูกนะคะ ใช้ดิน ปลูกแคคตัส ดินสวนไม่สามารถปลูกได้นะ ดินปลูกแคคตัส ก็เป็นดินที่โปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้เร็วนะคะ ใครที่อยากจะผสมใช้เองก็ search หาสูตรดินปลูกแคคตัสได้ในอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือว่าเราจะซื้อมาปลูกเอง ซื้อมาจากร้าน ขายแคคตัสหรือว่าร้านขายต้นไม้มาปลูกเองก็ได้ค่ะ น้ำ ต้นนี้นะคะ ก็เหมือนกัน น้ำเนี่ยให้น้ำเวลาที่ดินแห้ง จะรู้ได้อย่างไรว่าดินแห้ง เราก็มีวิธีการทดสอบดินโดยการใช้ไม้ปลายแหลมนะ จิ้มลงไปจากหน้ากระถาง อย่างนี้ค่ะ ดึงขึ้นมา อันนี้คือมีดินติดที่ไม้ แสดงว่า ดินยังชื้นอยู่ค่ะ ยังไม่ควรจะรดตอนนี้นะคะ ถ้ารดไปก็อาจจะทำให้ชื้นนะคะ หลังจากนี้ไปก็อาจจะเน่าได้ถ้ารดซ้ำๆบ่อยๆนะ ก็ถ้าดึงขึ้นมาแล้วไม่มีดินติดไม้ขึ้นมาเลย ก็สามารถรดได้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิป แนะนำเพื่อนๆ เกี่ยวกับแมม หนามพิกุล หรือว่าแมมหนามดอกพิกุลนะคะ หรือแมมมิลาเรียลิส นะคะ ก็ขอบคุณที่มาจากเว็บไซต์ Cactus Art Biz นะคะ อันนี้นกก็ศึกษามาจากเขาเหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้ ตอนแรกก็ไม่รู้จักค่ะ นี่เพิ่งรู้จักเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเราก็เห็นว่ามันน่าคล้ายๆกันกับอย่างอื่นเนาะ ราคาก็ ไม่แพงเนาะ ก็เลยไม่ได้สนใจ แต่คือพอมาดูแล้ว น่ารักเหมือนกันค่ะ ดอกน่ารักมาก ก็ฝากไว้หน่อยนะคะ ก็สามารถสะสมไว้เป็นคอลเลกชันของเราก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนกเพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ